ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับหกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ แปดนะครับสำหรับหกก็จะมีศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ห้าแล้วก็หก เก้านะครับ สำหรับสามตัวเด่นก็จะมีสอง ศูนย์ หกนะครับหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หก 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 สาม เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้านะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้ให้สี่คู่จะมีศูนย์ ศูนย์ หก หก สอง สองแล้วก็สี่ สี่สำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำนะครับวัน ที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ